98 97 96
โลภมากลาภหาย นายกล้าล่วงเกินฉันคนนี้ นายต้องชดใช้ด้วยความตาย
คุณหลี่ ผมผิดไปแล้ว ผมผิดไปแล้ว
ระวัง
ผงพิษของฉันสามารถฆ่าผู้เยี่ยมยุทธได้ทันที ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อให้นายเป็นผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตจิตวิญญาณ แล้วไง ไอ้หนุ่ม นายมันหนุ่มเกินไป
อะไรน่ะ เอาของนายคืนไป
ยาถอนพิษ
ไม่มีทางอื่น ถอนตัว
หนี
หืม
เราโลภมาก เราผิดไป
หมอเปลี่ยนเป็นคนยุเรา นายเพิ่งฆ่าวัชระใต้หวังไป นายได้ล่วงเกินนิกายโพ ถ้านายฆ่าเรา นายจะล่วงเกินผู้เยี่ยมยุทธครึ่งหนึ่งในเมืองหลวง
โอ้ จริงเหรอ งั้นฉันจะพยายามให้มากขึ้น
อย่านะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ